ทุกคนต้องเข้าใจก่อนเวลาเรารับประทานแคลเซียม สิ่งที่แต่หลายคนกังวลคือ มันจะตกค้างไหมเกิดปัญหาเรื่องหินปูนไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแคลเซียมเท่ากับหินปูน หินปูนในร่างกายที่ที่ทุกคนกลัวเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง หินปูนเกาะที่เส้นเลือดแคลเซียมสกอร์ก็คือว่าแคลเซียมเนี่ยหรือหินปูนเนี่ยมันไปเกาะตามเส้นเลือดทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบสองแคลเซียมที่เต้านมในผู้หญิงหลายๆคนเจอตรวจเรื่องแมมโมแกรมหลายๆคนอัลตราซาวด์ก็กังวลเฮ้ยฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าสามแคลเซียมไปเกาะที่ไตก็เกิดนิ่วในไตนิ่วในท่อไตรวมไปถึงนิ่วในกระเพาะปัสสาวะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องแคลเซียมก็คือว่า mechanism ของแคลเซียมเนี่ยมันจะเริ่มจากการที่ หนึ่ง เรากินเข้าไปในปาก พอเรากินเข้าไปในปากมันอยู่ที่ลำไส้ พอมันอยู่ที่ลำไส้ปุ๊บต้องรู้ก่อนว่าแคลเซียมที่ร่างกายดูดซึมได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่กระดูกและฟัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลอยอยู่ที่เส้นเลือดเนื้อเยื่อตรงอื่นๆ เราจะจัดการยังไงให้มันไปอยู่ที่กระดูกและฟันเท่านั้นต้องรู้ก่อนว่ากลไกการดูดซึมแคลเซียมประกอบไปด้วยเรื่องของตัวที่ หนึ่ง วิตามิน ดี สาม กับตัวแมกนีเซียม เพื่อให้แคลเซียมที่เรากินเข้าไปดูดซึม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการดูดซึมลำไส้ที่ดี ระบบลำไส้ระบบดูดซึมทั้งหมดทั้งมวลการย่อยดี คนไข้ก็จะเริ่มมีเรื่องของการดูดซึมที่ดีมากขึ้น สิ่งที่จะเป็นตัวบอกว่าแคลเซียมจ๋าช่วยไปอยู่ที่ฟันที่กระดูกคือตัวที่ชื่อว่าวิตามิน เค สอง เค สอง เนี่ยมันจะพาแคลเซียมไปอยู่แค่กระดูกนะอย่าไปอยู่ในเส้นเลือดนะนี่แหละคือหน้าที่ของ เค สอง อีกตัวหนึ่งที่จะคอยจัดเรียงแคลเซียมคือแมกนีเซียมอีกทีนึงจัดวางแคลเซียมให้เป็นระเบียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นอกจากเอาแคลเซียมจัดเรียงให้มันดีแล้ว ยังเอาแคลเซียมเนี่ยเข้าไปที่กระดูกยัดเข้าไปในรูตรงนั้น เพื่อให้เนื้อกระดูกเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นด้วย ในกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลของแคลเซียมที่เรากินเข้าไป จะ work ไม่ work จำเป็นต้องมี สาม วิตามินที่เป็นตัวช่วยก็คือวิตามิน ดี สาม เค สอง แมกนีเซียม ก็คือ ดี เอ็ม เค หรือ ดี มาร์ก นั่นเอง แคลเซียมจะ work ได้ด้วย ดี เอ็ม เค